อาหารสมองมีความสำคัญอย่างมากต่อเด็กแรกเกิด เด็กที่มีน้ำหนักแรกเกิดน้อยกว่า สองพันห้าร้อย กรัม และเด็กเตี้ยในช่วง สาม ปีแรกของชีวิต เป็นผลให้เด็กป่วยบ่อย หายช้า และรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต การประเมินการเจริญเติบโตของเด็ก จะทำให้ทราบว่าเด็กได้รับสารอาหารปริมาณเพียงพอหรือไม่ เด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี เปลี่ยนแปลงได้ง่าย จึงต้องมีการประเมินทุก สาม เดือน วิธีการประเมินการเจริญเติบโตที่นิยมใช้ ได้แก่ การชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และวัดความยาวในเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สอง ปี ในช่วง หก เดือนแรก ทารกจะได้รับสารอาหารจากนมแม่เป็นหลัก เมื่อเด็กโตขึ้น ปริมาณน้ำนม รวมทั้งสารอาหารต่างๆ และสารอาหารที่สะสมไว้ ตั้งแต่ช่วงที่อยู่ในครรภ์มารดาจะลดลง ทารกในวัย หก เดือนขึ้นไป จึงจำเป็นต้องได้รับอาหารตามวัย ปริมาณอาหารที่แนะนำให้บริโภคในหนึ่งวัน สำหรับเด็กอายุ หนึ่งถึงสาม ปี ข้าวหรือแป้งสามทัพพี ผักสองทัพพี ผลไม้สามส่วน เนื้อสัตว์สามช้อนโต๊ะ นมสองแก้ว น้ำมันหรือกะทิไม่เกินสามช้อนชา ปริมาณอาหารที่แนะนำให้บริโภคในหนึ่งวันสำหรับเด็กอายุ สามถึงห้า ปี ข้าวหรือแป้ง ห้าทัพพี ผัก สามทัพพี ผลไม้ สามส่วน เนื้อสัตว์ สามช้อนโต๊ะ นม สามแก้ว น้ำมันหรือกะทิไม่เกิน สี่ช้อนชา นอกจากนี้แล้วยังต้องเพิ่มอาหารที่มีวิตามิน เอ ได้แก่ ตับ ไข่แดง น้ำนม ผักใบเขียว ผักผลไม้ เช่น ผักบุ้ง ฟักทอง ตำลึง คะน้า และธาตุเหล็กมีมากในเนื้อสัตว์ ตับ เครื่องในไก่ ปลา กุ้งและหอย ถ้ารับประทานไข่ โดยเฉพาะไข่แดง ควรรับประทานอาหารที่มีวิตามินซี เช่น ส้ม มะละกอ เพราะจะทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กดีขึ้น ไม่ควรดื่มน้ำชา กาแฟ นม พร้อมอาหาร หรือพร้อมยาเสริมธาตุเหล็ก เพราะจะทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กช้า สนับสนุนโดย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี ร่วมกับศูนย์อนามัยที่ สิบสอง ยะลา